ที่มันใช้อยู่เลยก็คือนิสิตเซรั่มค่ะ
อืม
ทำไมถึงเลือกตัวนี้แล้วมันพิเศษกว่าตัวอื่นยังไง
มีน้องมิ้นท์ณวินดาเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่มีส่วนผสมของพาราเบน
อ๋อ
คือคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาคิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญมาแล้วค่ะ
มันดียังไงมันมีสารสกัดอะไรพิเศษยังไงอะ
มีสารสกัดจากเกลือหิมาลายันนะคะ
อืม
อ๋อนี่ไงเขาเขียนเลย
คือเรียก
Himalayan Salt
ใช่ค่ะ ก็คือเรียกอย่างหนึ่งก็คือเกลือสีชมพู
อืม
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องความให้แลดูกระจ่างใสค่ะ
หลังจากที่เราใช้แล้วเรารู้สึกถึงความแตกต่างยังไงบ้าง
จากที่พันหน้าแห้งๆเนี่ยค่ะ พันใช้แล้วพันรู้สึกว่ามันแบบจับแล้วมันหน้านุ่มขึ้น
อืม
คือตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามันไม่แห้งเหมือนแต่ก่อนที่เราไม่ได้ใช้ตัวเนี้ยค่ะ
อืม
ครับ
คือใช้แล้วรู้สึกนุ่มแล้วมันก็รู้สึกหน้าเราแลดูกระจ่างใสแบบก็เลยรู้สึกว่า love ตัวนี้มาก จะมีรูขุมขนที่มันกว้างๆ
อืม
แต่พอมันใช้แลดูแบบรูขุมขนมันกระชับขึ้นนะคะหน้ามันก็จะทำให้รูเนียนขึ้น
อืม
ขายดีมากๆที่ Watsons ก็จะมี best seller นะคะ สินค้าใหม่มาแรง ขายดีใน Watsons ก็คือปีที่ผ่านมาตัวนี้เลย
อืม
อืมเพราะฉะนั้นยืนยันว่าดีจริงนะ